เฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตชั้นป.4 บทที่ 1 แบบฝึกหัด 1.9 หน้า 16 ถึง 17 ข้อที่ 1 หาค่าประมาณ มีจำนวนมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ ข้อที่ 1 1,494,861 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ดูในหลักพันนะคะ หลักพันเป็นเลข 4 ดังนั้นในหลักหมื่นจะเหลือเท่าเดิมนะคะ ได้ค่าประมาณเป็น 1,490,000 ต่อไปค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน ให้ดูที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 9 ดังนั้นในหลักแสนจะเพิ่มไปอีก 1 จาก 4 เป็น 5 ได้ค่าประมาณเป็น 1,500,000 ต่อไปนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน ให้นักเรียนดูที่หลักแสน หลักแสนเป็น 4 ดังนั้นในหลักล้านจะเท่าเดิมนะคะ ได้ค่าประมาณเป็น 1 ล้าน ข้อที่ 2 ค่ะ 2,375,100 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ให้ดูที่หลักพัน หลักพันเป็น 5 ดังนั้นในหลักหมื่นจะเพิ่มอีก 1 จาก 7 เป็น 8 ได้ค่าประมาณเป็น 2,380,000 ต่อไปนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน ดูในหลักหมื่น ในหลักหมื่นเป็น 7 ดังนั้นในหลักแสนจะเพิ่มอีก 1 จาก 3 เป็น 4 ได้ค่าประมาณเป็น 2,400,000 ต่อไปค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน ให้ดูในหลักแสน หลักแสนเป็น 3 ดังนั้นในหลักล้านจะเหลือเท่าเดิมนะคะ ก็คือ 2 ล้าน ได้ค่าประมาณเป็น 2 ล้าน ข้อที่ 3 นะคะ 6,956,036 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ดูในหลักพันเป็น 6 ดังนั้นในหลักหมื่นจะเพิ่มอีก 1 จาก 5 เป็น 6 ได้ค่าประมาณเป็น 6,960,000 ต่อไปนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน ดูในหลักหมื่นนะคะ เป็น 5 ในหลักแสนก็จะเพิ่มจาก 9 เป็น 10 10 แสนเท่ากับ 1 ล้านนะคะ จาก 6 ล้านก็จะเป็น 7 ล้าน ได้ค่าประมาณเป็น 7 ล้านนะคะ ต่อไปค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน ให้ดูในหลักแสนนะคะ หลักแสนเป็น 9 ดังนั้นในหลักล้านจะเพิ่มอีก 1 จาก 6 เป็น 7 ได้ค่าประมาณเป็น 7 ล้าน ข้อที่ 4 นะคะ 39,721,179 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ดูในหลักพันเป็น 1 ดังนั้นในหลักหมื่นก็จะเหลือเท่าเดิมนะคะ ได้ค่าประมาณเป็น 39,720,000 ต่อไปค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน ดูในหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นเป็น 2 ดังนั้นในหลักแสนก็จะเหลือเท่าเดิม ได้ค่าประมาณเป็น 39,700,000 ต่อไปนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน ดูในหลักแสนนะคะ ในหลักแสนเป็น 7 ดังนั้นในหลักล้าน เพิ่มไปอีก 1 นะคะ ได้เป็น 40 ล้าน ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวน 3 จำนวนตามข้อกำหนด ข้อที่ 1 นะคะ ให้จำนวนมีค่าประมาณ 70,000 จำนวนที่มีค่าประมาณ 70,000 นะคะ มีหลายคำตอบ มีมากกว่า 3 จำนวนนะคะ ก็คือจำนวนตั้งแต่ 65,000 ไปจนถึง 69,999 และ 71,000 ไปจนถึง 74,999 นักเรียนเลือกตอบมา 3 จำนวนนะคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ อย่างเช่น 65,400 69,999 74,850 ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 จำนวนที่มีค่าประมาณ 400,000 นะคะ ซึ่งก็คือจำนวนตั้งแต่ 350,000 ถึง 399,999 และ 401,000 ถึง 449,999 นะคะ เลือกตอบมา 3 จำนวนค่ะ อย่างเช่น 355,555 388,600 และ 424,999 ไปค่ะ ข้อที่ 3 จำนวนที่มีค่าประมาณ 3 ล้านนะคะ ก็มีมากกว่า 3 จำนวน ซึ่งก็คือจำนวนที่มีค่าตั้งแต่ 2,500,000 ถึง 2,999,999 และ 3,100,000 ถึง 3,499,999 เลือกตอบมา 3 จำนวนนะคะ อย่างเช่น 2,546,510 2,765,390 3,678,901 ข้อที่ 4 นะคะ จำนวนที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน และค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน เป็น 2 ล้านนะคะ ซึ่งก็คือจำนวนที่มีค่าตั้งแต่ 1,995,000 ในหลักพันนะคะ จะต้องมีค่าตั้งแต่ 5 ขึ้นไปนะคะ ไปจนถึง 1,999,999 และ 2,000,001 ไปจนถึง 2,004,999 นะคะ จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น เต็มแสน และเต็มล้าน เป็น 2 ล้านนะคะ นักเรียนเลือกตอบมา 3 จำนวน อย่างเช่น ครูตอบเป็น 1,996,000 2,000,500 และ 2,004,000 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ระบายสีลูกโป่งที่มีตัวเลขแสดงจำนวนตามข้อกำหนด ข้อที่ 1 นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 55,570 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น เราก็จะดูในหลักพันนะคะ ในหลักพันเป็น 5 ดังนั้นในหลักหมื่นก็จะเพิ่มอีก 1 จาก 50,000 เป็น 60,000 นะคะ ให้นักเรียนระบายสีฟ้านะคะ มาดูในลูกโป่งนะคะ 60,000 ให้ระบายสีฟ้า ระบายสีฟ้าตรง 60,000 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ มีค่าประมาณ 4,800,000 นะคะ ให้ระบายสีเหลือง จำนวนที่มีค่าประมาณเป็น 4,800,000 นะคะ ก็คือจำนวน 4,779,204 ให้เราระบายสีเหลืองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เลขโดดในหลักหมื่นมีค่า 60,000 และมีค่าประมาณ 20 ล้าน ให้ระบายสีชมพูนะคะ มาดูจำนวนนะคะ ในหลักหมื่นจะต้องเป็นเลข 6 จำนวนที่หลักหมื่นเป็นเลข 6 นะคะ และถึงหลัก 10 ล้านนะคะ ก็คือ 19,860,590 นักเรียนระบายสีชมพูนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะจำนวนที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน คือ 1 ล้าน และมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน คือ 900,000 ให้ระบายสีส้มนะคะจำนวนที่มีค่าประมาณเต็มแสนเป็น 900,000 นะคะ ก็คือ 899,088 และค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ ในหลักแสนเป็นเลข 8 ดังนั้นในหลักล้านจะเป็น 1 ซึ่งได้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้าน คือ 1 ล้าน ให้ระบายสีส้มลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น และค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านเท่ากัน ให้ระบายสีแดงนะคะจำนวนที่ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น และเต็มล้านเท่ากันนะคะ ก็คือจำนวน 1,996,000 นะคะ นักเรียนระบายสีแดงลงไปนะคะข้อที่ 6 นะคะจำนวนที่น้อยที่สุดที่มีค่าประมาณ 70,000 ให้ระบายสีเขียวนะคะ ซึ่งก็คือจำนวน 65,000 นะคะ ที่มีค่าน้อยที่สุด และมีค่าประมาณเป็น 70,000 นักเรียนระบายสีเขียวนะคะ เขียวนะคะข้อที่ 7 ค่ะจำนวนที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณ 70,000 ให้ระบายสีน้ำเงินนะคะจำนวนที่มีค่ามากที่สุด และมีค่าประมาณ 70,000 ก็คือ 74,999 ระบายสีน้ำเงินนะคะต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน และค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ต่างกัน 2,000 ให้ระบายสีม่วงนะคะจำนวนที่ค่าประมาณเต็มพันและเต็มหมื่น ต่างกัน 2,000 นะคะ ก็คือ 51,612 ในหลักร้อยเป็น 6 นะคะ ในหลักพันจะเพิ่มเป็น 1 ได้เป็น 52,000 ส่วนค่าประมาณเต็มหมื่น ในหลักพันเป็น 1 นะคะ ดังนั้นค่าประมาณก็จะได้เป็น 50,000 52,000 ลบ 50,000 เหลือ 2,000 นะคะ ระบายสีม่วงลงไปค่ะ